สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ซอยเบิ่งคลิปวิดีโอ ซอยแชร์คลิปวิดีโอ หรือว่าท่านที่มาพ้อมาเห็นกันใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับและฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือว่าพิมพ์ข้อความทักทายกัน แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ขอบคุณพิเศษทางด้านของ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อคืนเป็นจั่งใดแน่พี่น้องคะ ทางตลาดกินซ่านะคะ ทางรังสิต ปทุมธานีเนาะ เป็นจั่งใดแน่มื้อคืนนี้ ม่วนซื่นกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดได้ไปเบิ่งแยง ผู้ใดได้ไปฟ้อนหน้าฮ้านแน่นอค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดได้ไปทางตลาดกินซ่ามื้อคืนนี้นะคะ เว้าสู่กันฟังพี่น้อง พิมพ์ข้อความทักทายใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ เป็นจั่งใดบรรยากาศม่วนซื่นส่ำใด พี่น้องบอกกล่าวทักทาย พิมพ์ข้อความใต้คลิปวิดีโอได้เลย ส่วนมื้อนี้ 31 มกราคม 2567 สิ้นเดือนพอดีพี่น้องค่ะ สิ้นเดือนพอดีว่าซั่นเนาะ พี่น้องทางพัทยาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ พี่น้องทางพัทยาเตรียมม่วนซื่นกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง กับพ่อโจ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยค่ะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ไปฮอดไปถึงพัทยาเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ มื้อแลงนี้ 31 มกราคม อยู่ที่แยกเขาตาโลพี่น้อง แยกเขาตาโล ปากซอยเทพประสิทธิ์ สุขุมวิท พัทยาใต้ ชลบุรีนะคะ ซึ่งเคยไปพี่น้อง สาวน้ำยืนเคยไปถ่ายคลิปอยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ ข้อจำกัดได้หลายอย่าง โดยเฉพาะข้อจำกัดเรื่องการเดินทางนะคะ <laughs> เรื่องค่าใช้จ่ายของการเดินทาง ก็เลยขออนุญาตเนาะ จะได้ถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋ง หรือว่าถ่ายบรรยากาศของงานทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย น่าจะเป็นตอนเพิ่นขึ้นมาทางโซนภาคอีสาน ที่อยู่ใกล้ๆอุบลราชธานีแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนนอกเหนือจากนั้นก็จะมาเว้าในส่วนของการเฮ็ดคลิปฝากต้อนเอาโน่นนั่นนี่ มาเว้าสู่กันฟัง เอาละ มื้อแลงฝากพี่น้องไปม่วนซื่น บัดตานี้ รู้สึกว่าสิเป็นข่าวดีบ่พี่น้อง เอามาฟังคลิปนี้บางช่วงบางตอนก่อนนะคะ ขอบคุณ ขออนุญาตเนาะ หยิบเอาของเพิ่นมา ขอบคุณแม่ปิยพรนะคะ แม่ปิยพร ช่องปิยพรลำเพลินออฟฟิเชียลนะคะ พี่น้องลองฟังคลิปนี้นำกันเบิ่งค่ะ
ขอให้ได้ ขอให้โดน
ขอให้ได้ ขอให้โดน เฮงเฮง
ขอให้แข็งแรง ขอให้เป็นเด็กดี ขอให้เลี้ยงง่าย ขอให้เป็นลูกที่กตัญญูรู้คุณ น้องยูทูบ
น้องยูทูบ
เป็นน้องของลำแพนอีกทีหนึ่ง
ใช่ นี่นี่บ่นี่
เด็กชายยูทูบอุ้ย
เด็กชายยูทูบ
เป็นจั่งใดคะพี่น้อง ได้ฟังแล้ว พี่น้องว่าสิ่งที่พี่น้องได้ยินเป็นเรื่องจริงบ่ ที่ออกจากปากซ้อนุช แม่นอีหลีบ่พี่น้อง เอ้ยเนาะ ถ้าแม่นอีหลีนี่สิเป็นเรื่องข่าวดีแฮง ซ้อนุชตั้งท้องแม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ กำลังจะมีลูกชายแม่นบ่ พี่น้องฟังเบิ่งหั้นได้ฟังนำกันบ่ ลองย้อนฟังใหม่ก็ได้เด้อ ถ้าผู้ใดบ่มั่นใจ แต่ว่าคำเว้าคำจาคือ ตอนนี้เริ่มสับสนพี่น้องระหว่างคอนเทนต์กับเรื่องจริงนะคะ <laughs> รู้สึกว่าติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง ติดตามบอสโจนี่รู้สึกว่าเรื่องคอนเทนต์กับเรื่องจริงนี่เริ่มปนกันค่ะตอนนี้ แต่ว่าเป็นข่าวดีแม่นบ่พี่น้อง ซ้อนุชกำลังท้องแม่นบ่ จะมีลูกชายแม่นบ่พี่น้อง ป๊าดเนาะ สมมุติเด้อพี่น้อง ถ้าเรื่องที่เพิ่นเว้านี่บ่แม่นคอนเทนต์ ถ้าเป็นเรื่องจริง ถ้าซ้อนุชกำลังตั้งท้องลูกชายอยู่ ป๊าด ลูกชายจะคลอดปีมังกรทองพี่น้อง ป๊าด คือสิเป็นหัวแก้วหัวแหวนพี่น้องเอ๋ย คือจะเป็น อุ้ยเนาะ เกิดปีมังกรทองเนี่ย บ่ธรรมดาเลยเด้ แม่นบ่พี่น้อง เฮาจะแสดงความยินดีได้หรือยังนี่ จริงเท็จจั่งใดนั่น สาวน้ำยืนกะได้ฟังตามในคลิปของแม่ปิยพรนะคะ ส่วนคลิปอื่นๆ สาวน้ำยืนบ่ทันได้เปิดเข้าไปค้นหาเบิ่งของช่องไอ้การชัย ของช่องเสี่ยนนท์อีหยังที่เพิ่นถ่ายอยู่นำกันหลายๆคน ก็บ่ทันได้ไปฟัง แต่ว่านี่ๆ สาวน้ำยืนฟังในคลิปนี้นะคะพี่น้อง อู้ย ถ้าแม่นอีหลีขอแสดงความยินดีกับซ้อนุช กับบอสโจ ขอแสดงความยินดีนะคะ กับการที่จะมีลูกชายพี่น้อง อุ้ยเนาะ มีแต่สาวสาวสาวแม่นบ่ น้องลำเพลินลำแพน นี่ สาวสาว อีหล่าอุ๋งอิ๋ง สาวว่าซั่น <laughs> อุ้ย ถ้าได้ลูกชายอีหลีนี่พี่น้อง เรื่องจริงใช่ไหม หรือว่าเฮาฟังผิด เฮาฟังเพี้ยน หรือว่าเป็นแค่คอนเทนต์ แต่หลายคนไปพิมพ์แสดงความยินดีแล้วนะ ใต้คลิปของแม่ปิยพรเนี่ย สิชื่อว่าน้องยูทูบว่าซั่น สาวน้ำยืนว่าชื่อคอนเทนต์ซะเป็นหยังล่ะเนาะ น้องคอนเทนต์ว่าซั่น <laughs> พ่อมักเฮ็ดคอนเทนต์หลาย เนาะ บอสโจเอ๋ย ฝากพิจารณา ซื่อ ถ้าแม่นซ้อนุชตั้งท้องอีหลี มีท้องลูกชายอีหลี ใส่ชื่อคอนเทนต์ซะเป็นหยัง นี่ เพิ่นว่าถ้าเป็นเรื่องจริงก็ดีใจด้วยครับ ผู้ชายแน่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ที่บอสโจกับซ้อนุชบอกว่าอยากมีลูกสาวสามคน ชายหนึ่ง ตอนนี้ลูกสาวสามคน อุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน ลำแพน ถ้าเป็นจริงพรหมลิขิตแน่นอน อุ้ย พี่น้องคะ แม่นบ่ เดี๋ยวนะ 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 แม่นจริงบ่นี่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับลูกชายพ่อโจ ซ้อนุช แม่นุชเนาะ อนาคตหลานสิออกมาหล่อสุดๆ เพิ่นว่า นั่น อุ้ยเนาะ บ่เป็นหยัง คู่มื้อนี้หล่อบ่หล่อแต่งได้พี่น้อง <laughs> เสริมได้ แม่นอีหลีบ่พี่น้อง น่าสิแม่นอีหลีเด้นี่ ข่าวดีมาก ขอแสดงความยินดีด้วย กับซ้อนุชกับบอสโจนะคะ อุ้ย เพิ่นสิมีลูกชายพี่น้อง นี่บ่แม่นคอนเทนต์แม่นบ่ <laughs> นี่ เพิ่นบอกว่าน้องคอนเทนต์ นี่ น้องยูทูบ เพิ่นว่า เฮ้อ ชื่อลูกน้องยูทูบติบ่ <laughs> ไผตั้งนี่ อุ๊ย อีหลีบ่พี่น้องนี่ ฟังในคลิปเบิ่งหั้นว่าแม่นๆ อีหลีอยู่พี่น้อง ถ้าแม่นอีหลีนี่ขอแสดงความยินดีด้วย หลายๆ คนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีนำอีหลีเด้พี่น้องค่ะ ผู้ชายแน่ๆ จ้าซ้อ ว่าซั่นนะ ลูกชายคือบ่ เดี๋ยวนะนี่ แม่นบ่ ว่าซั่นนะ อุ๊ย พี่น้องคะ ให้ชื่อน้องคอนเทนต์เด้อ ซ้อนุช นั่น มีคนคิดคือสาวน้ำยืนเลย <laughs> ผู้หนึ่งว่าน้องยูทูบว่าซั่นนี่ <laughs> มีคนคิดคือสาวน้ำยืนเลยว่าน้องคอนเทนต์ว่าซั่น <laughs> อุ้ย ถ้าแม่นอีหลี เอาแสดงความยินดีด้วย ขอแสดงความยินดีกับซ้อนุชกับบอสโจเด้อ ที่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มาก เป็นข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริง หรือว่าเป็นแค่คอนเทนต์บ่พี่น้อง บ่ดอกเนาะพี่น้อง น่าจะเป็นเรื่องจริงนะ เอาเป็นว่า เอ้า นักสืบโซเชียล <laughs> ไปเบิ่งช่องอื่นมาพี่น้องเห็นจังใด ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงบ่ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะ ขอแสดงความยินดีนำหลายๆ กับซ้อนุชกับบอสโจ น้องลำเพลินลำแพน อีหล่าอุ๋งอิ๋ง สิได้มีน้องชายแล้วเด้อ จังซี่นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ